วันนี้ครูผ่องเล่าเรื่องไชยเชษฐ์ค่ะ บทละครนอกเรื่องไชยเชษฐ์เดิมมีอยู่แล้วในสมัยกรุงศรีอยุธยา ครั้นถึงสมัยรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงนำเนื้อเรื่องเดิมมาทรงพระราชนิพนธ์ใหม่โดยตัดตอนให้กระชับขึ้น ทำนองแต่งหรือลักษณะการแต่งแต่งเป็นกลอนบทละคร ความมุ่งหมายเพื่อใช้เป็นบทสำหรับเล่นละครนอก ลักษณะละครนอก หนึ่ง ผู้แสดงเป็นชายล้วน สอง สถานที่แสดงแสดงนอกวัง สาม ราษฎรนำมาแสดงและชมได้ทั่วไป เนื้อเรื่อง นางจำปาทอง ราชธิดากษัตริย์เมืองหนึ่ง เลี้ยงจระเข้ไว้ทำให้พระบิดากริ้ว ขับไล่ออกจากเมือง พร้อมนางแมว สัตว์เลี้ยงใกล้ชิด ฤาษีตนหนึ่งเมตตาให้พักอาศัย ต่อมาท้าวสิงหน กษัตริย์ยักษ์แห่งนครสิงหน ได้ขอนางไปเลี้ยงเป็นพระธิดาบุญธรรม และประทานนามให้ใหม่ว่าสุวินชา พระไชยเชษฐ์โอรสกษัตริย์เมืองเหมัน มีนางสนมเจ็ดคน วันหนึ่งเสด็จประพาสป่ากับพี่เลี้ยง หลงทางพลัดเข้าไปในสวนหลวงเมืองสิงหน พบนางสุวินชาและเกิดความรักต่อกัน ช่วงนั้นเองท้าวรณพักษ์กษัตริย์ยักษ์อีกเมืองหนึ่ง แต่งทูตมาสู่ขอนางสุวินชา แต่ท้าวสิงหนไม่ยอมให้ จึงเกิดรบกัน พระไชยเชษฐ์สามารถประหารท้าวรณพักษ์จึงได้อภิเษกกับนางสุวินชา แล้วพานางไปอยู่เมืองเหมัน โดยมีนางแมวติดตามไปด้วย นางทั้งเจ็ดริษยานางสุวินชา สบโอกาสตอนนางประสูติพระกุมาร นางทั้งเจ็ดสั่งให้นำพระกุมารน้อยไปฝังเสียในป่า แล้วเอาท่อนไม้ใส่พานไว้แทน กุข่าวว่านางสุวินชาเป็นกาลกินี คลอดลูกเป็นท่อนไม้ พระไชยเชษฐ์หลงเชื่อคำยุยง ขับไล่นางสุวินชาออกจากเมือง โดยมีนางแมวผู้ซื่อสัตย์ติดตามเป็นพี่เลี้ยง พระอินทร์บันดาลให้พบที่ฝังพระกุมาร ปรากฏว่ายังมีชีวิตอยู่ พระวิษณุกรรม นำราชรถ พานางสุวินชาและพระกุมารและนางแมว ไปส่งที่เมืองสิงหน ท้าวสิงหนกริ้วพระไชยเชษฐ์จะนำทัพไปรบ แต่นางสุวินชาทูลขออภัยโทษสวามีไว้ พระกุมารน้อยได้นามว่าพระนารายณ์ทิเบศร ฝ่ายพระบิดาพระมารดาบังคับให้พระไชยเชษฐ์ยกพลออกติดตามหานางสุวินชา จนกระทั่งถึงชายแดนที่เมืองสิงหน ได้พบกับพระนารายณ์ทิเบศร เมื่อรู้ว่าเป็นพ่อลูกกันแล้ว พระนารายณ์ทิเบศรพาไปทูลขออภัยโทษ ต่อท้าวสิงหน นางแมวได้โอกาสทูลกระทบกระเทียบพระไชยเชษฐ์ คนดูนิยมชมชอบตอนนี้มาก เพราะสะใจกัน คารมคมคายของนางแมว ในที่สุดท้าวสิงหนทรงจัดการอภิเษกพระไชยเชษฐ์กับนางสุวินชาอีกครั้งหนึ่ง จบเนื้อเรื่องไชยเชษฐ์บทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สองเริ่มตั้งแต่นางสุวินชาถูกพระไชยเชษฐ์ขับไล่ออกจากเมือง วันนี้ครูผ่องเล่าเรื่องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ